สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายดาวจะพามาห่อหมกนะคะ ห่อหมกปลา วันนี้ยายดาวจะใช้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ เป็นปลามูลนะคะ ซึ่งได้มา เราก็ทำการไม่ต้องรีรอนะคะ หมักเลยค่ะ หมักด้วยอะไร หนึ่ง เกลือค่ะ เกลือแล้วก็พริกกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำใส่กันให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำมาหมักผสมกับเนื้อปลา จากนั้นก็ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสอาหารนะคะ แล้วก็สูตรยายดาวก็ไม่ลืมที่จะเหยาะน้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ นิดสักหนึ่งทัพพี เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็น้ำปลา จากนั้นก็ใส่แป้งนะคะ ยายดาวจะใส่แป้งสองชนิดนะคะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปพอประมาณค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเหยาะกะทิไปด้วยนะคะ เหยาะกะทิลงไปด้วย จากนั้นก็ใช้ผักค่ะ ยายดาวจะใช้เป็นผักที่ตัวเองมีนะคะ ก็คือต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ ที่มี ถ้าว่าเพื่อนๆอยากคนไหนอยากได้อยากจะกินผักเยอะๆก็คือ หามาใส่ได้เลยนะคะ เช่นผักชีลาว หัวปลี ผักกาดขาวอะไรแบบนี้ใส่ลงไปก็จะอร่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นใบยอแล้วก็ใบตองนะคะ เอานำมาห่อค่ะ นี่เลยค่ะ ใบยอค่ะ ใบยอจะอยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนของใบตองนะคะ ก็จัดจัดเนื้อปลาที่เราหมักแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาห่อค่ะ วิธีการห่อก็คือ เราจะห่อใบยอก่อนนะคะ ใบยอจะอยู่ข้างในนะคะ ห่อเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบตองนะคะ ใบตองจะห่อข้างนอก เพราะเวลาเราเปิดใบตองออก เราก็จะได้กินใบยอด้วยนะคะ เพราะว่าใบยอที่เราใช้ก็คือมีแต่ใบยออ่อนทั้งนั้นเลยนะคะ แบบนี้ก็นำไปนึ่งค่ะ นำไปนึ่งนะคะ นี่เลย นึ่งสุกแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อืม มาเลยเรามาชิมดูค่ะ ชิมดูค่ะ นี่ รสชาติจะเป็นอย่างไรเอ่ย ทำไม่ยากนะคะ สูตรยายดาวค่ะ ทำง่ายง่ายๆค่ะทุกคน แล้วก็อร่อยด้วย นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ห่อหมกปลานะคะ